อันตลาดโบราณกว่าร้อยปีเป็นที่รวมวัฒนธรรมหลากหลาย เลียบนที่มีเลียบนที่มีห้องขึ้นเรียงราย มีกลิ่นอายไทยจีนปะปนกัน
เขินสิก็เขิน
เอามาดิ
เดี๋ยวไหนฟังนะ อันตลาดโบราณกว่าร้อยปี เป็นที่รวมวัฒนธรรมหลากหลาย เลียบนที่เลียบนที่มีห้องขึ้นเลียบ
เรียบ
เลียบไม่ได้
เรียบ
เลียบนที่มีห้องขึ้นเรียงราย มีกลิ่นอายไทยจีนปะปนกัน เลียบนห้องเพราะมันเป็นรูปหมา เป็นรวมวัฒนธรรม
เลียบนห้องมาเป็นกรแล้วนะ
นี้กว่าร้อยปีมันใช่เป็นกรของตลาดนี่แหละ คือต้องบอกก่อนว่า โทรศัพท์เนี่ยฮะคือในภารกิจเนี่ยเขาก็จะเขียนมาแบบ มันจะมีการเว้นบรรทัดเนี่ยมันก็จะไม่ตรงกันคำเนี่ยมันก็จะไม่มันจะไม่ติดกันมันจะแปลกๆอ่ะแล้วจังหวะนั้นเข้าใจไหมครับคือการอ่านภารกิจตอนนั้นเวลามันเร่งรัดมาก ผมมี skill ในการอ่านด้วย โอ้โห มีเอามาให้ลองด้วย อักขระอะไรวะเนี่ย ฝนตกปรอย ก็อะไรอ่ะกรกนกคนตลกชวนดวงกมลคนผอมรอชม
อม มะยมดอง ดอกขจรสองคนชอบจอดรถตรงตรอก ยอม คนอด นอนอดรน
ลอยอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้โหยาก อันนี้ยาก เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอินเสิร์ตแล้วลองไปฝึกกันดูโอ้ยากยาก หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี หีบมากมีหนีหีบหนีบหนีหาย เห็นหนีหีบหนีบหนีกันมากมาย เห็นหีบหลาย เห็นหีบละหายหลายหีบหนีบหนีเอ่ย อ่ะประโยคมันเรียง มันเรียงแบบว่า เนี่ยเห็นไหมมันเรียงถูกต้อง ถ้าอย่างเงี้ยก็อ่านได้